ได้บอลครับ
จ่ายได้จ่ายได้
เบิร์ด
หลังมาแล้ว เนี่ยฝั่งนี้ได้
ยังได้ทำเกมบุกต่อเนื่องนะ GM
จ่ายตู้
จ่ายบอลแล้วยิงครับเรียบร้อยไปเลยจังหวะนี้ครับเจ้าตู้5-0ครับ ยิงไกลครับลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ แต่บอลยัดมาที่กลาง โบดักบอลไม่ได้เจ้าโบ แป๊บซี่ยิงครับลูกนี้เรียบร้อยเอาประตูไกลแสบมาแล้วครับ
นั่นแหละให้เขาเล่นไงเยอะไง บอกเลยนะอ่อนแอก็แพ้ไปนะ ไปดิ
ได้บุกสวนกลับอีกรอบแล้วลูกนี้ล้มฟาวล์ไปฮะ
โดนพี่ก๊อฟเตะอ่ะ อย่าเลย เอ๋เขาอยู่เป็น
มาดูลูกฟรีคิกเลยนะครับ โดยเจ้าเบิร์ดนะ
โดนเลยโดนพี่แป๊บเลย
โอ้ยเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ สั้นๆครับ ทำเกมมาต่อเนื่องนะเจ้าเบิร์ด เจม มาเที่ตู้ หักลงตัวแล้วเจ้าตู้ครับ แทงไปวันนี้ครับได้ฮะ สั้นๆครับ เจ้าเบิร์ด เอ๋ ตู้ ได้ครับจังหวะนี้แล้วไงครับส่งให้ผู้สาวตู้รับครับ ได้บอลนะเจ้าโบแล้วไม่มีใครนะฮะ สั้นๆมาแตะยาวไปนิดนึงครับ ยังได้ไหมเจียม เอาพลาดนะจังหวะนี้ยิงไกลเลยแป๊บซี่มาอีกรอบแล้วเชษ ใส่แข็งแป๊บซี่อีกแล้วไม่ผ่านนะเจอดักบอลไม่ได้แล้วแต่ยาวไปหน่อยลูกนี้ยังได้นะส่งไปที่ซ้ายแล้วยังไงลูกนี้ยิงครับโอ้โห ได้ตั้งแต่ขึ้นมาผู้สาวตู่ ยกยาวมาดักบอลไว้ได้แล้ว ไม่ดีสั้นไปหน่อยยังได้ครับแป๊บซี่ย้อนหลังมาหมอจิ้ม ยัน
อย่าปล่อยเอกชัยไว้คนเดียว เอาดิช่วยดิ
ได้วะแก้ไขไปแล้วหมอจิ้ม โอ้โหบอลมันเด้งแล้วมันหนีขาเลยครับ ได้ลูกทุ่มไปครับเจียม ส่งสั้นๆมาครับ ส่งไปที่เจ้าเบิร์ดแล้วลูกนี้ตู้ได้บอลมาด้านกลาง อย่าลูกนี้ผ่านครับแล้วยังไงยิงแต่สั้นๆไม่เข้าครับโอ้โห มาที่เจ้าเบิร์ดครับ ได้ครับชัดเจน สั้นๆมาวันนี้ครับ หาไม่ออกเลยฮะลั่นมาที่เจ้าตู้ ส่วนกลับไปรอเจ้าเบิร์ดลูกนี้ ผู้สาวตู้ยังเร็วอยู่นะฮะ เปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนตัวก่อน เรียกใครเปลี่ยนตัวเรียกเลย
เหี้ยป้องแม่งไลโคตรโหดอ่ะ เกือบ500อ่ะเหี้ย ป้องอ่ะ เหี้ยเข้
สั้นนะได้แล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
ฮัลโหล เออ อีก10 นาทีคู
ระระวังด้วยไหลสวนกลับอีกรอบแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้เรียบร้อยไปเลยครับ
่ 2 ครึ่งหลัง มาทัน
ฝั่งชัดเจนก็อยากเปลี่ยนตัวมาฮะแต่ไม่มีตัวจะเปลี่ยนนะ ต้องอยู่ให้สุดครับ เกมเริ่มอีกรอบครับเปอร์ซี่
ดูด้วยใครจัดโปรแกรม
กินโยกมาเชษ อะไร
ไปตามไป
ลูกนี้ยังได้อยู่นะ GM สั้นๆมาแล้วลูกนี้หลอกจะเอาเมื่อไหร่ครับจะยิงเมื่อไหร่ไม่ยิงยิงเรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปอีกรอบว่า7-1ครับคู่แรกคู่2ซัดกันเยอะจริงนะ คู่แรกซัดไปแล้ว7-0นะมีเจริญชนะทะเลนนะ7-0นะ
ไม่เคยแพ้ใครเลย ไม่เคยแพ้ใครเลยอยู่ที่สองอ่ะไปแพ้มีเจริญ วันนี้มีเจริญเล่นดี
ยิงไกลครับแป๊บซี่ปัดทิ้งไม่ได้ครับผู้สาวตู่
แซมมึงถึงบ้านเอง แซมมึงถึงบ้าน เนี่ย
ได้สวนกลับอีกรอบครับยกไม่ผ่านแล้วบอลลั่นมาถึง GM เฉยครับแต่ยาวไปหน่อยครับลูกนี้ออกไปเลยครับ แต่ตั้งแต่ขึ้นมาผู้สาวประตู โบวี่ หญิงลูกนี้ยังไงกระชอด ยังได้ครับผู้สาวตู่ ได้บอลแล้วเจมย้อนไปที่เจ้าตู่ ตู่ยกให้เพื่อนสั้นผู้สาวตู่เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ
เอาดิพี่เอ๋
มาตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ GM
ไปไปไปเองโอ้นั่นแหละเขาเรียกว่ายิงอ่ะ นี่ถ้าชนะนี่เป็นการเป็นชัยชนะครั้งแรกเลยนะเตะมาแมตช์ที่4แล้วนี่ยังไม่ชนะเลยเนี่ย
ทุกย้อนหลังเข้ามาครับ ได้ไปที่ยันแต่ยันด้านกลางเกียร์9 9 นาทีสุดท้ายครับ9 นาทีสุดท้าย
พี่เอ๋หลังอ่ะ
โบวี่ดักบอลไม่ได้ครับ
หลังอ่ะหลังอ่ะหลังอ่ะ ดูด้วยไปแล้วนู่น
กลับมาที่หมอคิม ยังได้ไหม
บอกเลยพี่ก๊อฟคล่องนะ เยี่ยมเยี่ยมพี่เอ๋ไปตู้ไป
ที่บอลครับเล่นต่อไปครับ
ทำอะไร
จานโกแล้วอย่างไงครับลูกนี้เตะไม่โดนครับซัสซี่ กลับที่บอลได้วันนี้
จะจ่อพี่เอ๋ก็ไม่ยิง ลงนะลงนะลงนะ ระวังระวัง ไปพี่เอ๋สาดขึ้นมา ว่างเยอะหลายตัวฝากไว้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ยกยาวขึ้นมายังได้เลยฮะชัดเจนซัดเลยลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับ แต่บอลไปได้ชัดเจน มาจังหวะนี้เฮียก้าวยกยาวๆขึ้นมาไม่ถึงนะเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยฮะ จบมาอีกรอบฮะจุดหมายที่เจ้าโบแทงไปจังหวะนี้แป๊บซี่ได้บอลต่างป้อมซัดเลยลูกนี้ ตามผ่านไปนะเจ้าแป๊บครับ มีการเปลี่ยนตัวของทีม ตั้งเตะขึ้นมาผู้สาวสู่ ยกยาวๆมาดักบอลไว้ได้ฮะ แต่ยัดมาด้านกลาง GM แล้วได้บอลเปิดยิงเรียบร้อยครับพิเชษ ไล่มาอีก1 เมตรนะ2-7 ครับ
ไหนวะ
ทำไมต้องชอบให้เขาเล่นด้วยอ่ะ
ยิงลูกนี้ปัดทิ้งไม่ได้ผู้สาวประตู
ทีมไม่สู้ถ้ามันมีคนจบนะบอกเลยมันเล่นได้แต่ที่ผ่านมาไม่มีตัวจบเลยไม่มีหน้าเลย นอนเลยใช่ไหม
เตะไม่โดนครับ ได้เป็นลูกทุ่มไปฮะชัดเจน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาลงมา
ทุ่มมาเจ้าโบ แป๊บซี่ แย่แล้วเช็ด
ตามเยี่ยมพี่เอ๋เยี่ยม
ได้ฮะเจ้าแป๊บไปแล้วจังหวะนี้แป๊บยิงครับไม่เข้ากรอบเจ้าแป๊บ5 นาทีที่เหลือครับตอนนี้ครับ7-2คู่ต่อไปมาแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเลยคู่ต่อไปนะ สั้นๆมาครับ อย่างได้ชัดเจน มาที่พิเชษ
นี่เลยค่ะตีนสนามบอลเลย
ได้ไหม ลันมา แทงเข้าเป้าไปอยู่ที่เจ้าแป๊บแล้วยิงกันติดบล็อกครับจังหวะนี้ เกมได้สวนกลับ เหียก้าวปักบอลไปก่อนจังหวะนี้ไม่ออกด้วยแล้วยังไงผู้สินว่าไง ตั้งเตะขึ้นมาครับ สั้นๆนะ
นั่นน่ะหลังอ่ะหลังตัวหนึ่งอ่ะตัว
อยู่ที่เจ้าโบครับ นี่รู้ชิ้นปลาว่ะ แดกไม่เป็น ลูกนี้ระวังกันด้วยครับ
หลังอ่ะ ว่างเลยฟรีตัวหนึ่งเนี่ย
จะได้สวนกลับครับเจียม เปิดมาได้กลาง เจ้าเอ๋เปิดไม่ผ่าน เฮ้ยเอ๋วิ่งเอ๋ เปลี่ยนตัวอยู่ครับเปลี่ยนตัวอยู่ครับมึงก็ไม่พูดเนาะ มึงมาปิดมาปิดมาปิด
พูดแล้ว
ตามดิอย่าปล่อยอย่าปล่อย อีก3 นาทีอ่ะ
เอาดูเกมกันต่อครับ อยากแทงบัลหลังเลย โอ้โหลูกนี้ครับ ง่ายไปหน่อยครับ สั้นๆนะชัดเจนแล้วยังไงครับโบวี่กินมาได้กลางหมอจิ้มจับบอลลั่นนะยังดีอยู่นะ ยกข้ามฟากเข้าไปตรงนี้กระโดดไปอีกรอบนึงเคลียร์ทิ้งนะฮะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โบวี่บังบอลไม่ได้แล้วยังได้ลูกจิกจังหวะนี้มาที่หมอจิ้มแทงมาสั้น
ตามตัว
ยังไม่ได้ครับพี่ยันย้อนหลังมาเลยฮะตบซี่ ยกไปที่เจ้าโบ หมายหมอจิ้ม โอ้หลอกสวยเลยครับ
ไล่พี่ก๊อฟไม่ได้
แทงมาท่าน ไล่ให้ได้ด้วย ยิงไม่เข้ากรอบจังหวะนี้โอ้โห
โดนหลอกก็ไม่เข็ดนะโดนพี่ก๊อฟหลอก
ตาไม่ลื่นอ่ะโดนเยอะ หมอจิ้มนะมันจะบอกเลยกูไม่ติดลื่นนะมึง
บอกเลยพ่อมาตัวนี้
บุกมาอีกรอบฮะ ได้ฮะหมอจิ้มหมอจิ้มแต่ยังไงพิเชษย้อนหลังมายัง อยู่ไปที่เก้า
เข้าดิโอเข้าดิ
เก้าติดไปที่เจโบ ยังได้แล้วเจโบโบยังได้โบ ยกข้ามฟากมาลูกนี้โอ้โหไม่รู้กันครับ กลายเป็นลูกทุ่มแล้ว1 นาทีที่เหลือตอนนี้ครับ
ไม่ต้องรีบเอ็มไม่ต้องรีบเอ้ยโอไม่ต้องรีบ ทุ่มคืนให้เอ็มหน่อย
ฟาวอะ
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เจ็ดเก้ายกมา ออกหลังไปเลยจังหวะนี้ครับ
ค่ะข้ามเส้นค่ะ อย่าให้ไปอยู่กับพวกฝั่งวอลเลย์บอลเลย ยิ่งใหญ่มาก เอาเลย
ยัดลูกนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูตัวไว้ดูตัว
สั้นๆมาพี่ก๊อฟ แป๊บซี่ แป๊บซี่ไปต่อได้เจ้าแป๊บครับ แล้วลั่นแล้ว
แต่ว่านี่
หาหลอกสวยแล้วลูกนี้ยิงติดคู่สามตูแล้วลูกนี้ยังไงครับโอ้ ได้เล่นต่อไปครับไม่เข้านะ เชษจากบอลยาวพี่ก๊อฟได้บอลพี่ก๊อฟได้บอลแล้วไปแล้วลูกนี้
จะเข้าก็ไม่เข้า
กลุ่มย้อนหลังครับพี่เก้า ทางปอมมองหาเหลี่ยมยกไปเลยจังหวะนี้แล้วไงครับ
โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
แบบซี่ พลทหารตัดสองครับ
หมดแรงอ่ะตัวเปลี่ยนก็ไม่มี ไม่มีตัวเปลี่ยนเลยนี่ฝั่งนี้ชัดเจน พูดถึงทีมพี่โบ เยี่ยมเอ็มเยี่ยมโอเยี่ยม
บอลไว้นะครับ แต่บอลออกไปครับ เป็นบอลมาสั้นอีกรอบครับชัดเจน โบ
เอาดิเข้าดิ
มาหมอจิ้มพี่ก๊อฟแล้วยังไงตรงนี้
ออกเลยคล่องนะคล่องนะพี่ก๊อฟ
โอ้โห ลั่นแล้ว แป๊บซี่แล้ว โอ้โห ดูครับ
โดนอีกแน่นอน
เนี่ยเอาไปอีก1 เมตรครับแป๊บซี่โด่งนี่แล้วก็ หมดเวลาไปเลยนะก็ทำได้ดีกว่าคือ GM นะชนะไป7-0